เมื่อ 4 ปีที่แล้วค่ะ เราทั้งสองคนแทบจะไม่มีค่าของความเป็นนักธุรกิจเลยด้วยซ้ำค่ะ เราไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีงานแนวนี้ที่สามารถย่นระยะเวลาให้เราหาเงินแบบรวยได้เร็วแบบฉับพลันขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ เรารู้แค่ว่า ถ้าเดือนนั้นอยากมีรายได้เสริม ต้องไปรับจ้างเข้าเวรสามีได้วันละ 300 400 500 ค่ะ คิดได้แค่นั้นจริง ๆ ค่ะ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามีคนรวยจากงานแนวนี้ด้วยเหรอเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ ตอนนั้นที่เราตัดสินใจค่ะ ก็มี เสียงคลื่นแทรกอะไรมากมายที่ทำให้เราแบบเกิดความลังเลค่ะ มันคงรวยไม่ได้จากงานแนวนี้ เพราะว่ามีคนข้างนอกเขาบอกว่าพี่เคยทำมาแล้ว แม้กระทั่งคนในครอบครัวยังบอกว่าเคยทำมาหลายบริษัทแล้ว เป็นสิทธิ์บริษัทยังไม่ประสบความสำเร็จ แล้วหน้าอย่างน้องนี่เหรอจะทำได้ ดิฉันกลับมาคุยกับคู่ธุรกิจ ถ้าเกิดว่าเรายังทำอะไรเดิมๆไม่มีทางที่จะรวยค่ะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจทำแล้วก็ประสบความสำเร็จให้เขาดู
เพื่อยืนยันว่าผมเอง ต้องพูดเลยว่าผมไม่เก่งพูดไม่เป็น คือมาทำแนวเนี้ยไม่เหมาะกับผมแน่นอน เพราะอะไรอย่างที่คุณอรดาพูดใช่ไหมครับ เลิกงานออกกำลังกายแล้วก็กลับบ้าน ทั้งปีเชื่อไหมครับเงินเดือน 13,000 ก็ยังรับอยู่อย่างนั้น แล้วที่สำคัญเงินเดือน 13,000 เนี่ย วันที่ 5 มันก็จะได้กินมาม่าแล้ว ตอนที่ผมเริ่มต้นมาเจอธุรกิจมีมอไซค์ผมเป็นนักเรียนจ่ารุ่นที่ 56 นักเรียนขนส่งรุ่นที่ 25 ครับ เงินเดือน 13,000 5 ปีผ่านไปก็ยัง 13,000 อยู่ครับ จุดเริ่มต้นครับไม่มีอะไรสวยงาม ผมจำได้ดีว่าภาพสายสุด ผมรู้ว่า นักเรียนจ่าหรือจ่าหรือนายสิบเป็นเหมือนผมแน่นอน ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองจริงไหมครับ เสื่อผืนหมอนใบ เงินเดือนรับสุทธิเท่าไหร่ จริงไหมครับข้าราชการเป็นอย่างนี้ ผมได้ศึกษาจากหนังสือของระบบเงินสี่ด้าน ผมเข้าใจเลยผมเก็ตเลยว่าผมอยู่ช่อง E Employee ทำแทบตายก็ไม่รวย แต่ทำ BUG ไม่เกิน 2 ปีได้ครบ แน่นอนนะปรบมือดังๆเลยครับ ผมไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครว่า เฮ้ย เรายังไม่สบายทำไมคนนั้นสบายจังเลย ได้ไปกินเหล้ากับเพื่อน ทุกวันทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ ผมคิดใหญ่ ผมก็ทำแบบคนฝันใหญ่ เนี่ยผมเสียสละว่าเวลาไม่ไปปาร์ตี้2 ปี เพื่อจะได้อิสรภาพ 10 ปี และไม่ต้องไปทำงานประจำอีกเลย แต่คนส่วนใหญ่ทำตรงข้าม แต่ผมไม่ครับ ผมมีวินัยอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะมันอาจจะทำให้นำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น เหมือนอย่างที่ท่านดาบสมพงษ์พูดไว้เป๊ะเลย อย่ากลัว ในสิ่งที่ยังไม่เคยได้ทำแต่จงกล้าทำในสิ่งที่กลัวนั่นแหละ คุณสำเร็จแน่นอน ผมไม่ได้คิดมากครับ ตอนเริ่มต้น ผมหาความคุ้มค่า มันยากทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรยากง่าย มันอยู่ที่ว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่จะทำ